สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิเทศกกอกนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยชีวิตปลานะคะ ปลามันกำลังจะตายแล้วน้ำแห้ง น้ำแห้งนะคะ เราจะเอาปลา ไปปล่อยที่อื่นนะคะ มีปลาอยู่ประมาณ4ตัวเนาะนี่ได้แล้วโอ้โห จะเอาไปปล่อยที่ไหนยังไม่รู้เลยค่ะเอาไปขังใส่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่มันจะแห้งแล้วเนาะเนี่ยได้มาแล้ว1ตัว ตัวที่2ปะจะพาไปอยู่ที่อื่นนะคะ น้ำมันแห้งใช่ไหมนี่ปลาเนียนหรือเปล่าหรือปลาอะไรเนาะเหมือนปลาคาร์ฟเลย โอ๊ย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  โอ๊ยปลาเนียนสีทอง ดูนะคะ FC โอ้โอ้ลงมาลงมาลูกโอ๊ยปลาใน ปลาในนะคะเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีก2ตัวนะคะ น้ำแห้งนะคะเราจะเอามันไปปล่อยที่อื่นนะคะ เดี๋ยวจะไปหาบ่อน้ำให้มันก่อนที่ไหนไม่รู้ นี่ค่ะโอ้ยโอ้ยมันกระเด้งขี้ตมใส่ค่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันเดินขี้ตมใส่แล้วเนี่ยจะมาช่วยเรือนะจะพาไปปล่อยแม่น้ำจะไปไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้าไปทางนู้นเห็นแม่น้ำเลยจะเอาไปปล่อย นะคะ เข้ามาจะพาไปปล่อย จะพาไปอยู่แม่น้ำใหญ่ๆไปไหม นี่ค่ะโอ้ตักยากเลย ได้มาแล้ว1ตัว โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยเนาะ จะพาไปปล่อยนะคะไม่เอาไปกินหรอกเอาไปปล่อยค่ะ ไปเข้ามาในกระถางนี่ไม่อยากจับนะคะ สาเหตุกลัวมันเปื้อนเนาะ ไม่อยากจับมันนะคะถ้ามันโดนมือแล้วมันจะตาย โอ้ยเอายากเด้พี่น้องกระเด็นที่ตรงไปควายอีกค่ะ โอ้ย โอ้ย เอาไม่ได้เลย โอ้ ปลาไม่ยอมเข้ามานะคะจะตายอยู่แล้วยังไม่ยอมเข้ามาเลย จะพาไปอยู่ตรงที่ที่มันไม่มีมัน มีที่มีน้ำเยอะๆน่ะจะไปไหม ตรงนั้นมีน้ำหรือเปล่าเนาะ ตรงสะพานนี้ค่ะจะพาปลาไปปล่อยนะคะ โอ้ย ได้มาแล้วตัวนึงอีกตัวนึงนะคะยังไม่หมดโอ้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 มันกระเด็นกระดอนนะคะโอ้ย โอ้โอ้ ไม่ยอมเข้าไปในนั้นเลยเหลืออีกตัวนึง ไปไหนละ ช่วยเหลือไปปล่อยนะคะจะพาไปอยู่ในน้ำใหญ่ๆค่ะ ไปไปไปน้ำมันแห้งแล้วมันจะตายแล้วนี่ ไปไหนแล้วไม่รู้ จะให้ช่วยเหลือไหมนี่ ฮะจะไปหาแม่น้ำให้อยู่นี่ ให้ช่วยเหลือไหมเอ่ย ไปไหนแล้ว ไป จะพาไปอยู่น้ำแม่น้ำใหญ่ๆนะ เจ้าจะได้ไม่ต้องน้ำมันแห้งเลยเจ้าจะตายแล้วนี่ ไป ไปไหนแล้ว หาไม่เจอนะคะ ตัวนึงไปไหนไม่รู้ นี่ไง ได้มา3ตัวแล้ว ตอนนี้หาไม่เจอแล้วนี่แบบนี้ นะคะ มันหาไม่เจอแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ ตอนนั้นเห็นอยู่ เห็นอยู่รอยดิกดักดิกดัก แต่ไม่เขาจะเอาจริงๆไม่เจอ เราจะช่วยจริงๆนะไม่เจอ โอ้ยหลายตัวอยู่นะคะ โอ้เราจะช่วยมันยังไงนี่ น้ำมันจะแห้งนะคะ มันจะตายนะคะนี่ ถ้าเราไม่ช่วยชีวิตนั้น มันก็จะน้ำแห้งตายนะคะ ต้องเอามันไปปล่อยก่อนที่มันจะตายนะคะ แต่ยังหาไม่เจอเลย อยู่ไหนไม่รู้ ไปแล้ววิ่งหนีแล้ว หาไม่เจอก็ไม่ช่วยแล้ว ไปไหนไม่รู้ จะช่วยเหลือเท่าที่เห็นนะคะ เพราะว่าเจ้าไปหลบอยู่ในป่า ฉันก็มองหาคุณไม่เห็นเหมือนกัน นะคะ คุณไม่ให้ฉันช่วยฉันก็จะไม่ช่วยแล้ว ฉันจะช่วยเท่าฉันเห็นเด้อ ไป เราเอาไปปล่อยนะคะ ปล่อยที่ไหนไม่รู้ ไป หาปล่อยแม่น้ำนะคะ โอ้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  โอ้โอ้ ไป นี่ได้แล้วค่ะ เอาปลาไปปล่อยนะคะ น้ำมันแห้งนะคะ ปลามันจะตายนะคะ เราจะพามันไปอยู่แม่น้ำเนาะ ไปค่ะ